โอโอเคนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ผมกันอีกแล้วประมาณสื่อ Gamer TV นะครับ วันนี้จะมารีวิว เกม Minecraft นะครับ ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ บิวหนึ่งป่ะ น่าใช่นะ ตอนนี้ frame rate ผมก็ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง แล้วนะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่เยี่ยมเลย สี่ หก ยี่สิบ เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยค้างค้างค้างละมึงค้างละมึง ก็ โอเคครับ ช่างมันครับ โอเคครับเรากดไปต่อเลยนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ อ่า หรือว่าสอนหลาย ๆ อย่างนั่นเองเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ โอเคครับ เอาลูกนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้คือ ช่างแม่ง กดรัวครับ กดแม่ง มันคืออย่างช่างแม่งครับ กดแม่งเข้าไปเลยครับ มันคือ resource pack นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เรามาดูกันเลยว่าใน ศูนย์จุดเจ็ด มีอะไรบ้างนะครับ ก็ผมก็จะไม่แจกนะครับ มีคนเขาแจกมากมายนะครับ หรือว่า ใครอยากผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค ก็ไปดูคลิปอื่นๆนะครับพิมพ์ไปว่า แจก ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ ตัวเต็มเฮ้ยไม่มี <laughs> บ้านเราเนี่ยเอ้ยมันลื่นไปปะ มันลื่นไปไหม มันแหลกมากเลยตอนนี้ มันแหลกมากเลย โอเคครับ กล่องที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็อันนี้ผมก็รู้ตั้งนานแล้วนะ แต่ผมเพิ่งมารีวิวนะ เกมสาม ถือเป็นอะไรที่ไม่ดีครับ ก็ ของที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อืม เดี๋ยวเราขอตัดคลิปนะครับ ไม่ตัดดีกว่านะ จะได้ไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในช่องอิดกันนะครับ ก็ มีบล็อกเพิ่มเข้ามานะครับ ในเป็นบล็อกใน Nether เอ้ยไม่ใช่ Nether สิเออ เป็นบล็อก ใน ดี เอ็น นะครับ อืม ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ แต่ไอของพวกนี้ก็คือเออปราสาทใต้น้ำนะฮะ เดี๋ยวเอาออกมาด้วย โอเคครับ เอาออกมาครับ นี่ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วนอกนั้นก็เดี๋ยวมาดูในช่องเอ่อที่เก็บของกันนะครับ ก็จะมี อ่ะ อันนี้อันของเก่านะครับ แบบของใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะออกเลย อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มนะที่ผมออกมานะครับ ก็นี่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากนะครับ นี่ Ender Chest ก็มีครับจังหวะนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะเรียงไปเลยครับ Ender Chest นี่ครับ Ender Chest ทำอะไรได้ครับ เปิดครับ อันนี้ไม่มีของใช่ไหม ไม่มีของใช่ไหม เราเอาอันนี้เข้าไปครับ ทุกคนก็จะคงรู้เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ในนี้นะ โอเคเอาออกมา แล้วก็จะมี เอ่อ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะอยู่ใน เอ่อ นี่ก็คือ เอ่อ อะไรนะ มันคืออะไรนะ แป๊บนึง เอ่อ มันคือ อะไรวะ เรียกชื่อไม่ถูกครับ ลืมแล้ว เออ อันนี้คือวางไม่ได้เหรอ โอเค ช่างมันครับ วางไม่ได้ช่างมัน ต่อไปครับ อันนี้จะใช้คู่กับบล็อก อันนี้แล้วก็ bedrock นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ ไม่น่าเลย ช่างมันครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าของพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเอาเว้นหน่อย โอเคครับ ลักษณะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่องดาบกันเลยว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็จะเป็นไข่หมีนะครับ โอเคครับ แล้วก็ แป๊บนึงหาก่อน มันมีนี่ชิ เออ ใช่ แป๊บนึง โอเค อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ มีไข่เพิ่มเข้ามาสี่ใบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่ เอ่อ ของไอ้ตัวนี้ที่มันเป็นบล็อกอะ ดูเสียงมัน เสียงมันแบบตลกมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอเอาดาบเพชรก่อนนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ฆ่ายากมากครับ บางตัวก็โหด บางตัวก็ไม่โหดนะครับ ไม่รู้เป็นไรครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ครับ เป็น เอ่อ อะไรนะ ไอ้ที่มัน อะไรอะ ไอ้อะไร มันพูดไม่ถูกจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนี้กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบอส เอ่อ บอสอะไรวะ อู้อู้อู้กระตุกกระตุก บอสอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราฆ่าทีไว้ก่อนนะครับ แค่ดูก็รู้แล้วนะครับ ที่บอส บอสที่มันอยู่ในปราสาทใต้น้ำอะนะครับ โอเคครับ จะฆ่าไหม ช่างมันครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือไข่หมีนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะมองไม่เห็นว่าไข่หมีมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันมีอีกตั้งเยอะเลยนะครับในช่องดาบนะครับ แล้วก็ อ๋อหมดแล้ว แล้วก็ จะมีปีกครับ แล้วก็ Enderman กับ Enderman นะก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือคือ เอ่อ ยังไงวะ ใช้ไง เออ อ๋อ โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบยังไงอะเวลาเราโยนไปมันก็จะไปตามทิศไหนเราก็ตามมันไปนะครับ เออ ใช่ครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ Ender Pearl ก็คงรู้กันทุกคนนะครับ ก็เขาใช้วาร์ปกันนะครับ เลยครับ เนี่ยจะบอกครับ ไอ้ตัวเนี่ยครับ มันเกิดมาจาก Ender Pearl นะฮะ มันคือ นี่ไง เห็นไหม เกิดมาละ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ เอามาครับ เห็นไหม ออกมาละ เห็นไหม ออกมาแล้วเห็นไหม นะครับ อืม ใช่ครับ แต่มันยังไม่เหมือนในคอมนะครับ ไม่เหมือนแบบยังไงครับ ไม่เหมือนยังไงครับ ก็ ลอง Enderman ครับ ปึ๊บ ตามจริง Enderman จะวิ่งไล่นะครับ แต่อันนี้ ไอตัวนี้วิ่งไล่เองครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ฆ่า Enderman ให้ตายก่อนนะครับ แล้วเวลาฆ่า Enderman เอ่อ Ender Pearl ก็จะ drop นะครับ แปลว่าในภาคนี้มันอาจจะทำเอ่อที่ เอ่ออะไรนะฟาร์ม Ender Pearl ไม่ได้ครับ ก็ โอเค หรือว่าจะทำได้ก็ไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในช่องนี้กันเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรละ มีพวกนี้เพิ่มเข้ามานะครับ Nether Star ก็คงรู้กันอยู่แล้ว นี่ครับ แล้วก็จะมีพวกยาไอ้นี่ครับ มันคือยาอะไรครับ อ่ะ สมมติเอามาขวด โอ้ย สมมติเอา <coughs> สมมติเอามาขวดนะครับ เห็นไหม คลิกเข้าไปในพื้นมันจะเป็นแบบกระจายเลยครับ เอ้ย ไม่ใช่คลิกที่กดค้างที่พื้นนะครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โอ้โอ้ยเอ้ย แหลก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 นะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวรอให้มันหายก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าเราเข้าไปโดนมันก็จะติดสถานะนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สถานะ อันนี้มันจะคือยาพิษ ยายังไงอะ เอาบอกไม่ถูกอะ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปหาใน พาไปหานี้เลยกันเลยนะครับ มันไปด้านนู้นครับ ถือเป็นอะไรที่เยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ แถวนู้นเหรอ โอเคครับ บุกไปเลยครับ ปล่อยอย่างเยอะครับ จังหวะนี้ครับ โอเคครับ ไม่ต้องเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเอ่อประตู ดี เอ็น กันเลยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมี End Bottle ใช่ปะ ไม่รู้นะครับ แล้วก็วางเป็นเอ่อยังไงอะ สี่คูณสี่อะแต่ว่าตัดขอบออกนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สี่คูณสี่ ห้าคูณห้าแต่ว่าตัดขอบออก ตัดขอบให้มันเหลืออย่างเงี้ยนะครับ ขั้นตอนวางก็สำคัญครับให้ อ่าเราวางไปเลยครับ วางครับ วางไปอย่างนี้เลยครับ วางครับ วางเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ นะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ ให้สังเกตนะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านเนี้ยถูกนะครับ เพราะว่าเห็นไหมสังเกตดวงตาครับ ด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้ครับ นี่แป๊บนึง ด้านนี้ครับ จะไปด้านนู้น ด้านนี้จะมาด้านนี้ จะไปด้านนู้นนะครับ ส่วนด้านนี้จะไปด้านนู้น ส่วนด้านนู้นจะไปด้านนี้ ด้านนี้ แต่ว่าด้านนี้มันไปด้านนู้น <laughs> มันก็เลยผิดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำใหม่ครับ ทุบออกเลยครับ อันไหนที่มันถูกก็อย่าไปทุบครับ แล้วก็วางวางวางเห็นไหมมันถูกแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับเลยอันนึงครับ ก็เหลืออีกอันเดียวครับ แล้วก็กดแล้วก็ว่าง แป๊บหนึ่งอ้าวเฮ้ย แป๊บหนึ่งครับ เออเหมือนจะวางผิดปะ สังเกตสังเกตครับ ไม่ผิดนะ แป๊บหนึ่ง เออโอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนี่ยนะ เอ้ย เมื่อวานผมยังทำได้อยู่เลยนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอะ เออ แป๊บหนึ่งอะ เออ โอเค โอเค เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน จะไปไหนครับ แล้วก็ วาง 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 แล้วก็วาง วาง วาง แล้วก็ขึ้นมาเหยียบปุ๊บ ไม่ได้ เอาใหม่ ปุ๊บ ไม่ได้ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคครับ แปลว่าผม ทำไม่ได้อะโอเคนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมยังทำได้นะ ลองเอาใหม่ดิ แป๊บหนึ่งครับ เอ่อ ผมอยากรู้ว่าทำไมผมทำไม่ได้อะเออ ใช่ ผมทำผิดอะไรไปปะ เออ หรือว่ามันต้องกดย่อแล้วทำอย่างนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ ปึ๊บ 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 ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็คงไม่ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาวางไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บ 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 โอเคครับ แปลว่าไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ก็ไม่ผิดนะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ก็มันทำยังไงครับ โอเค วิธีการเป็น อ่า ก็ช่างมันครับ วิธีการทำ Windows สิบนะก็ง่ายมากครับ ให้เรา กดเข้าไปในนี้แล้วเรากดกลางเลยครับ อันอันบนเนี่ยมันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับ แป๊บนึง ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะครับ ก็ อ่า แล้วเราก็เลื่อนมาครับ นี่ครับ เลื่อนที่มันเป็น เนี่ยนะครับ ที่มัน V V อะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ เออ เกือบสุดท้ายเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาครับ เลื่อนเอาอันสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนครับ อันนี้ครับ มันจะเป็นอันสุดท้ายครับ ให้เอาอันแรกครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ได้ Windows สิบ แล้วนะครับ นี่ครับ ไฮเทค ใช่เปล่า เดี๋ยวเราอยากรู้อ่ะ ผมอยากหาไอ้ ดี เอ็น อ่ะ ดี เอ็น อ่ะ อ้าวเฮ้ย อย่า เราตามล่าหาก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ มันอยู่ตรงนี้เหรอ โอเคนะครับก็ อัดคลิปนานพอสมควรแล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อบล็อกขึ้นสูงครับ ต่อบล็อกบล็อกต่อบล็อกได้ เออ สองร้อยกว่าบล็อกแล้วนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อขึ้นไปกันเลยครับ ตอนนั้นมันร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเวอร์ชันเก่านะครับ ก็เขาได้แก้มาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ อ้าวเฮ้ยแป๊บนึงครับโอเคครับ เราขอตัดคลิปนะครับ โอเคก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ใครจะมาไลน์มาไลน์มาลงมาไลน์ตอนนี้วะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเครื่องแรกปะโถเว้ย จนได้อะ นี่ไง สองร้อยห้าสิบหกบล็อกนะครับ เครื่องค้างครับตอนนี้ โอเคครับก็สองร้อยห้าสิบหกบล็อกครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเกม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะฮะตัวเป็นอะไรที่เยี่ยมกันเลยนะครับ โอ้แป๊บนึงครับ โอเคครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องอาจจะดับไปเลยนะครับก็โอ้ย ผมก็ได้ลงคลิปไว้เยอะแล้วนะ แบบประมาณเป็นร้อยคลิปแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับ นี่มาบอกสูตรเคล็ดลับการต่อบล็อกก็ได้มา ความรู้ล้วนๆเลยนะครับวิธีการเล่นสกายวอลนะฮะก็ให้ต่อบล็อกไปแบบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไงครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ปึกโอ้โห นึกว่าตายนะ ผมอยากรู้ ขอใหม่ดิ ขอใหม่ดิ ขอใหม่ขอใหม่เอ เนี่ยอยากรู้มากเลยทำไมมันไม่ได้ครับ ลองใหม่หนึ่งสองสามก็นี่มันก็ถูกอะนะ อืมช่างมันนะท่านผู้ชม โอ้ผมอยากรู้มากเลย ใช่มันทำไม่ได้ นี่ครับทำไมมันทำไม่ได้ครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ เยี่ยมนะครับ โยนของทิ้งของก็ง่ายมากนะครับ ก็ตอนนี้เราต้องจำเป็นที่ต้องทิ้งนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับมันก็ มีเอ่อที่ซอง ให้เขียนนู่นเขียนนี่แล้วก็หาถือเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำแมปอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็จะแจกแล้วนะครับเดี๋ยวขอสังเกตอีกนิดนึงนี่ มันข้องใจมากเลย นะครับ มันข้องใจอ่ะท่านผู้ชมทำไมมันไม่ได้อ่ะ เราขอลองนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคช่างมันครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูกันกดไอนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นพื้นที่เรียบ แล้วก็ลองทำประตูดีเอ็นลองดูเพื่อจะได้ นะครับก็ กวนตีนไปแล้วแต่เมื่อกี้ โอเคครับเครื่องค้างครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ค้างมั้ยเนี่ยเกมค้างแต่เครื่องไม่ได้ค้าง ปะ ปะ ปะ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  ปะ โอเคครับปะ เริ่มสร้างกันเลยนะครับไม่ใช่มันข้องใจจริงๆนะครับ หรือว่าเครื่องผมมันทำในพื้นที่อย่างนั้นไม่ได้ครับ Frame rate สี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ สี่สอง สามเจ็ด โอเคก็วันนี้ไง เคก็แปลว่าทำไม่ได้ครับ ขออภัยกันด้วยที่ทำไม่ได้ครับ ทำไปเล่นๆแล้วกัน โย นี่ไงประตูดีเอ็นเสร็จแล้วเว้ยเย้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็ ผมใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็อยากจะดัง อยากจะได้เงินนะครับ ก็ แต่ ไม่มีเวลา มั้ง ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนนะครับ ก็ บ๊ายบายแล้วกันนะครับ โอเคก็ ใครที่อยากให้ผม เล่นเกมอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ Minecraft นะชีวิตผมนี่นะครับ อ้าวเฮ้ย กดเข้าเมนูไป โอเค ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะ สอน ทำ intro ก็ได้นะครับ ก็ intro สาม ดี สอง ดี ครับ หนึ่ง ดี นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ